สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะคะ วิชาวิทยาศาสตร์นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนต่อกันนะคะ เรื่องสมบัติของวัสดุนะ วัสดุรอบๆตัวเรานะคะ เรียนเรื่องประโยชน์ การใช้ประโยชน์ของวัสดุนะคะ การใช้ประโยชน์ของวัสดุพร้อมเรียนไหมคะ อย่าลืมนะคะนักเรียนเรียนทุกครั้งอย่าลืมเอาหนังสือมานะคะ พร้อมไหมยัง พร้อมแล้วไปกันเลยนะคะ การใช้ประโยชน์ของวัสดุนะคะ นักเรียนอยากจะอ่านดูในหนังสือหน้าที่หนึ่งร้อยสามมีนะคะ นักเรียน การใช้ประโยชน์ของวัสดุเนี่ยนะวัสดุแต่ละชนิดมีสมบัติทางกายภาพทางด้านอะไรบ้างล่ะคะ นะวัสดุแต่ละชนิดมีสมบัติทางกายภาพทางด้านความแข็ง สภาพยืดหยุ่น การนำความร้อน และการนำไฟฟ้านะวัสดุแต่ละชนิดเนี่ยนะจะมีสภาพทางกายภาพที่แตกต่างกันออกไป ดังนั้นเขาจึงนำวัสดุต่างๆพิจารณาเพื่อนำมาพิจารณาดูว่าเราจะนำมาใช้ประดิษฐ์เป็นของเล่นของใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างเหมาะสมนะคะ การใช้ประโยชน์จากสมบัติทางด้านความแข็งของวัสดุเอามาทำอะไรได้บ้างนะคะนักเรียนดูอันดับแรกเลยนะคะ ทำอะไรคะอ่านะคะนักเรียนตะปูนะคะตะปูจะมีความแข็งกว่าไม้ใช่ไหมคะค้อนก็มีความแข็งฉะนั้นตะปูตอกลงบนบนไม้นะคะ เพื่อยึดให้ติดกันนะคะ ต่อไปภาพที่สองนะคะนักเรียนเคยใช้ไหมกรรไกรตัดกระดาษนะคะ กรรไกรนะตัดกระดาษจะเห็นว่ากรรไกรมีความแข็งมากกว่ากระดาษนะคะ ต่อไปนักเรียนดูภาพสะพานแขวนอันนี้อยู่ในเมืองไทยนะคะนักเรียนใครเคยนั่งรถข้ามสะพานนี้บ้างนะคะนักเรียนสะพานแขวนนะ พระรามอะไรคะพระรามแปดนะคะนักเรียน เขาใช้เหล็กนะมีความแข็งมากที่สุดสะพานนี้ไม่มีต่อหม้อนะเป็นสะพานขึงนะเป็นสะพานขึงที่เขาใช้ ลวดอย่างดีเลยนะคะเนี่ยขึงนะคะนักเรียนไม่มีต่อหม้อนะคะสะพานนี้เป็นสะพานที่ใหญ่นะคะ ต่อไปการใช้ประโยชน์จากสมบัติทางด้านสภาพยืดหยุ่นของวัสดุเห็นไหมจะไปทำอะไร จะไปตอกตะปูจะไปทางสะพานไม่ได้และยืดหยุ่นฉะนั้นทำมาจากอะไรคะนักเรียน วัสดุเพศนี้เป็นสภาพยืดหยุ่นสูงนิยมเอามาทำเป็นของเล่นและของใช้ส่วนใหญ่เป็นพวกยางนะคะ เมื่อกี้เป็นโลหะอันนี้ยางนะคะ เห็นไหมภาพต่างๆเหล่านี้นักเรียนเคยเห็นบ้างไหมอันนี้สายยางมีความยืดหยุ่นเหมือนกัน ยางรถยนต์ถุงมือยางที่รัดของนะคะที่รัดของนะคะลูกฟุตบอล ลูกโป่งมีอีกนะคะนักเรียนไม่ใช่มีแค่นี้นะคะที่นำมาเป็นของใช้ของเล่นนะคะนักเรียนส่วนใหญ่ของเล่นก็จะทำมาจากพลาสติกนะเพราะว่าปลอดภัยสำหรับเด็กๆนะคะ การใช้ประโยชน์จากสมบัติของการนำความร้อนของวัสดุเอาไปทำอะไรเห็นไหมอ่าไปทำหม้อค่ะนักเรียนหรือเราเรียกว่า ภาชนะหุงต้มนะเป็นตัวนำความร้อนได้ดีเลยได้แก่โลหะนำความร้อนนะคะได้หลายอย่างเลยฉะนั้นเกิดได้ดีในของแข็งตัวนำความร้อนนะคะ มีอะไรบ้างล่ะคะนักเรียนเห็นไหมมีหม้อมีกระทะมีทัพพีมีมากกว่านี้นะคะนักเรียนครูให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะอ่าโลหะนำความร้อนนะคะนักเรียนที่ชี้เอาไว้นะคะ ไอ้และตัวที่เป็นฉนวนล่ะค่ะ อ่านะคะนักเรียนดูฉนวนนะคะฉนวนส่วนใหญ่จะเป็นด้ามทำมาจากไม้หรือพลาสติกนะคะอ่าต่อไปนะคะดูภาพต่อไป อะไรคะรองเท้าดับเพลิงฉะนั้นพนักงานดับเพลิงเนี่ยจะใช้รองเท้ายางนะคะนักเรียนไม่ใช่ยางไฟไหม้ได้นะคะเป็นยางอย่างหนาเลยนะคะ การดับเพลิงเพราะเป็นฉนวนนะคะ การใช้ประโยชน์จากสมบัติของด้าน การนำไฟฟ้างั้นการนำไฟฟ้านะคะนักเรียน เกิดได้ในพวกโลหะอีกเหมือนกันนะคะ ฉะนั้นวัสดุเป็นตัวนำไฟฟ้าได้แก่อะไรโลหะต่างๆสามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างด้วยกันนะเช่นสายไฟเตารีดหม้อหุงข้าว ปลั๊กไฟนะคะพวกนี้เลยทั้งนั้นนะคะนักเรียนข้างในจะเป็นโลหะส่วนใหญ่จะเป็นทองแดงนะคะ มีอะไรบ้างล่ะมีไหมที่บ้านนักเรียนมีทุกอย่างเลยนะคะนักเรียนมีมากกว่านี้เยอะเลยนะคะนักเรียน ไม่ใช่เฉพาะแค่สี่อย่างที่อันนี้ไม่ตัวอย่างนะ เขาเรียกอะน้ำจิ้มย่อยๆที่บ้านเธอมีเตารีดนะอันนี้กระติกน้ำร้อนนะคะกระติกไฟฟ้าอันนี้กาต้มน้ำไฟฟ้านะคะหม้อหุงข้าวนะจะมีไมโครเวฟมีเครื่องซักผ้านะพวกนี้นะเป็นตัวนำไฟฟ้าทั้งสิ้นนะคะ นะคะนักเรียนมาดูภาพพวกนี้นะคะภาพพวกนี้เกิดจากอะไรอ่ะดูนะคะนักเรียนวัสดุที่ไม่นำไฟฟ้าเช่นพลาสติกยางแก้วไม้กระดาษการนำพลาสติกหรือยางนำมาทำเป็นฉนวนไฟฟ้าหุ้มสายนะหุ้มลวดทองแดงนะสายทองแดงนั่นเองที่เป็นตัวนำไฟฟ้า หรือปลั๊กไฟฟ้าเพื่อป้องกันอะไรคะนักเรียนป้องกันไฟฟ้ารั่ว นะเป็นสาเหตุของอะไร เกิดเพลิงไหม้ป้องกันอันตรายนะหรือเราเรียกว่าไฟฟ้าลัดวงจรหรือไฟช็อตนั่นเองนะคะนักเรียนอ่านักเรียนดูนะคะเขาบอกว่า ถ้าตัวเปียกห้ามนะห้ามปลั๊กดึงปลั๊กไฟห้ามปิดสวิตช์ไฟห้ามทำอะไรทั้งสิ้นนะคะนักเรียนถ้านักเรียนเกิดไฟช็อตจะเป็นสภาพแบบเนี้ยอยากเป็นคนไหนล่ะนักเรียนดูเอานะคะนักเรียน สภาพนี้นะคะเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจรทีนี้มาดูว่า ถ้านักเรียนเจอสักคนที่ถูกไฟฟ้าลัด นะโทษถูกไฟฟ้าช็อตนะ นักเรียนจะช่วยเหลือเขาได้อย่างไรนะคะ การช่วยเหลือคนถูกไฟไฟช็อตนักเรียนก่อนที่จะช่วยนะคะนักเรียนต้องตั้งสติให้ดีนะอย่าผลีผามลงไปนะเล่นอะไรก็ได้ก็เล่นกับไฟฟ้าไม่ได้เลยนะคะ ทำอย่างไรอ่ะนักเรียนดูภาพต่างๆเหล่านี้นะคะภาพนี้นะคะนักเรียนมันจะติดอยู่ตามเสาไฟฟ้าสังเกตดูเองนะคะอ่าไฟฟ้าแรงสูงหรือตู้ไฟฟ้าสีอะไรอะสีเขียวๆมั้งที่มันจะมีอยู่นะคะอันนี้กระแสไฟแรงสูงนะคะ อ่าทีนี้นักเรียนจะช่วยเขาได้อย่างไรถ้านักเรียนเจออย่างภาพนี้นักเรียนเห็นว่าที่เท้าเขาเห็นไหมเห็นเท้าเขาไหมคะ เนี่ยเท้าเขาตรงนี้ มีอะไรคะนักเรียน อ่านะคะนักเรียนมีที่รองอ่ามีที่รองอยู่นะคะนักเรียนลองทำอะไรนะ มันอาจจะเป็นที่ชื้นก็ได้นะคะนักเรียนถ้าที่ชื้นเนี่ยนักเรียนไม่ควรที่จะไป ช่วยเขานะจำไว้นะ นักเรียนจะต้องใช้ไม้นะคะนักเรียนใช้ไม้นะคะตรงเนี้ยไม้นะคะนักเรียน แห้งๆนะคะอย่าใช้ไม้สดนะคะนักเรียนเนี่ยเห็นไหมแต่ละคนก็ใช้ไม้ทั้งนั้นเลยนะคะนักเรียนใช้ไม้ใช้ยางก็ได้นะคะนักเรียน นะเนี่ยเห็นไหมทุกภาพเลยก็จะใช้ไม้ทั้งหมดเลยนะคะ เพราะไม้แห้งเนี่ยมันเป็นอะไรคะ เป็นฉนวนนะคะนักเรียนอย่าไปดึงตัวเขาเด็ดขาดนะคะนักเรียนเพราะตัวเราเนี่ยนะคะจะแห้งหรือไม่แห้งก็แล้วแต่เพราะว่ามันมีอะไรคะสารที่เป็นของเหลวอยู่ในตัวเรานะคะจะเป็นสื่อนำไฟฟ้าอย่างดีเลยเราต้องใช้ ไม้ที่แห้งๆนะคะนักเรียนเขี่ยสายไฟออกไปนะคะนักเรียนเขี่ยสายไฟออกไปซะให้พ้นนะคะแล้วก็ ไปยกคัทเอาท์ถ้าที่บ้านเราก็ยกคัทเอาท์ซะส่วนใหญ่ที่บ้านเราจะมีอะไรคะ มีอะไร มีอะไรคะนักเรียน ที่บ้านเรามีอะไรคะที่ตัดสายไฟที่เรียกว่า safety cut ที่เรียกว่า safety cut นะคะดังนั้นนักเรียนดูนะคะ จะช่วยเหลือเขาได้ตั้งตั้งสติให้ดีนะไม่ใช่อยู่ดีๆนักเรียนพอเห็นคนไฟช็อตปั๊บนักเรียนวิ่งเข้าไปช่วยเขาเลยตายทั้งหมดนะบอกให้ อ่ะนักเรียนเข้าใจกันหรือ ยังนะคะนักเรียนวันนี้นะคะนักเรียนมีแค่นี้นะคะ วันนี้สอนแค่นี้การใช้ประโยชน์ของวัสดุนักเรียนอยากจะอ่านเพิ่มเติมอยู่ในหน้าหนึ่งร้อยสามถึงหนึ่งร้อยห้านักเรียนลองไปดูเพิ่มเติมได้นะคะนักเรียนเข้าใจกันหรือยังคะเข้าใจแล้วสินะคะนักเรียนนะการบ้านวันนี้นะคะให้คุณทำอะไร นะให้นักเรียนติดตามงานเก่าค่ะนะนักเรียนใครที่ยังไม่ส่งก็ทยอยส่งด้วยนะคะนักเรียนนะอันนี้คะแนนเก็บในครั้งที่สองนะคะ ให้ ทยอยส่งมาด้วยนะคะนักเรียนไม่ต้องให้บอกกันนะเดี๋ยวจะเช็ค วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะนักเรียนนะคะหมดเวลาแล้วนะคะ สวัสดีค่ะบ๊ายบายไปพบกันชั่วโมงต่อไปนะคะทำงานเก่าให้เรียบร้อยด้วยนะคะเด็กดีเดี๋ยวเจอกันนะคะ